อยู่กับผม The Final และนี่คือเจฟ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปล่องภูเขาไฟแล้วผมเจอมังกร อ้าว มังกร มังกร ส่วนสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะวิ่งไปตรงกลางนะ เพราะว่าคนน่าจะเยอะดี งั้นเรามาเริ่มกันเลย งั้นต้องหันหน้าให้ถูกกันหันไปทางนั้นมั้ง แล้วก็ไปกันเลย เฮ้ย โว้ย เหี้ย ขึ้นมาได้สักที โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว อะไรเนี่ย ว้าว เอาเยแค่ มังกร อีต้องขอกินน้ำหน่อย โอ้ ดื่มได้ยังด้วย โอ้ย น้ำสะอาด เดี๋ยวมีเปอร์เซ็นต์ด้วย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว โอ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยว วาย วาย ใครจะไปอยู่เลย ไปดีกว่า โว้ย ไปทางไหนวะ อ๋อ ทางนู้น วาย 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 วาย
A few moments later.
จริงๆแล้วเจฟมีพลังนะครับผม พลังของเจฟก็คือ one for all กระโดด เย้าโอ้ยเหี้ยตัวอะไรวะน่ะ เอ้ยกอมากาล่าไอ้เหี้ยมอนสเตอร์ฮัทเอ้ยเนื้อ เอ้ยอย่าเข้ามานะไอ้ยี่มันแอบหลังต้นไม้ไอ้ยี่มันแอบดูท่านผู้ชม มันแอบดู กอมากาล่ามันแอบดูผม เอ๊ะ เฮ้ย เหี้ย เหี้ยกอมากาล่า เหี้ยนี่ก็คำรามยังเลย อยู่ไหนวะ ทางไหนวะทางนู้นเออโอเค เข้าใจละ ไปแล้วเหี้ย ว้าว เฮ้ย ฮึบ ว้าว ไอ้เหี้ยเคสไปโนเอ้ยไม่ใช่ดิมันคืออะไรวะ สีโคตรสวย สิ่งมีชีวิตอ้าวนอน เอ๊ะ กลายเป็นเนื้อ เดี๋ยวนะเจฟ มันผิดกฎธรรมชาติเอ้ยมันผิดกฎธรรมชาติด้วยเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว ไต่เป็นสไปเดอร์แมนเหรอ
A few moments later.
ว่าแต่ภูเขาไฟไปทางไหนนะเดี๋ยวตัวอะไร เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโห ล่องหนได้ด้วย โคตรเท่โอ้กัดกูด้วยโอ้ ไอ้เหี้ยแค่ตัวอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยแค่ไอ้เหี้ยงับด้วยเฮ้ย ทำไมมังกรพวกนี้ดูไม่เป็นมิตรกับเจฟเลย อยู่ไหมโอ้ย โอ้ยนั่งว้ายว้ายว้ายเหี้ยโอ้ย จะเอายังไม่นี่ไงขึ้นหินไหม นั่งสมาธิ ยังมันขึ้นไม่ได้หรอกไม่น่าเลย กลายเป็น เนื้อเลย เพื่อนผู้ใส่มันวิ่งตกลาวาแน่เลย เหี้ยกลายเป็นเนื้อเลย ไม่น่าเลยขอกินหน่อยแล้วกัน ก็เอ้า โอ้ยโอ้ย ขี้ต่อยกันไหมอ่ะ มังกรอ่ะ ไอ้เหี้ยต่อยไม่โดนไอ้เหี้ยฮิตบล็อกมันเล็ก ไอ้หยุดนะโอ้ย ต่อยมันไม่โดนเอาต่อยโดนแล้ว มานี่มา เข้ามาเชี่ยนี่ ต่อยกันไหมอ่ะ เชี่ยอย่าหนีนะ ไอ้เชี่ยนี่ หนีไปไหนเชี่ยนี่ต่อยไม่โดนเอาไม่โอ้ติดผิด เอามันไปไหนแล้วไปไหนแล้ววะ ไอ้เหี้ยมันออกเกมนี้โถ่ย